สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามมื้อนี้บ้านสว่างงัวงามมาพบมาพ้อกับพี่น้องในคลิปพิเศษพี่น้องเป็นการประมวลช็อตเด็ดแล้วก็ โตเด็ดๆนำมาฝากพี่ตอนน้องนะครับเกี่ยวกับการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรตอนเย็นวันจันทร์ที่15ตุลาคมแล้วก็เช้าวันอังคารที่16ตุลาคม2567พี่น้อง เอาเฉพาะ ตอนเด็ดๆตัดต่อมาให้พ่อพี่น้องได้รับชมกันผู้ใดอยากได้ตัวใดก็ เชิญรับชมเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ต่อรองกับนายฮ้อยเพิ่นได้เนาะพี่น้องมารับชมกันเลยพี่น้อง ได้มาหลายตัวอยู่บ่ครับมื้อนี้
ได้มา22ตัวครับ
ปาโทษได้ขายจักตัวแล้วประมาณ
ขาย10กว่าแล้วครับ
โอ้10กว่าแล้วเนาะโอ้เหลืออยู่6ตัวใส่แน่
ยังอยู่ 6ตัว
นี่ไซส์นี่เนาะซุ่มนี่รายละจังไดครับคือยืนอยู่เท่าใดนี่
ได้ละ18,000กว่าครับ
18,000 กว่า 18,000
ครับ 8,500
8,500 18,500 สี่รายเลยทอกันตัวจะกันใหญ่ขึ้นมาเท่าใดนี่
4ไร่ 4 ตัวนี้24,000ครับ
24ใหญ่ขึ้นมา24พี่น้องตัวนี้24คือราคาเปิดเด้พี่น้อง
ครับราคาเปิดครับ
ตัวนั้นแม่นอยู่บ่
บ่ครับ
ต้นบ่นี่24เพิ่นเปิดไว้ตัวนี้18 500 500 4ตัวเลยพี่น้องโอ้ตัวนี้เนื้อหนังดีเนาะมันหนังดีโพนดี
18,500 ครับ ครับ ครับตัวนอน
ตัวนึงตัวนอนอยู่เนาะตัวนี้ก็10
ครับ
18คือกัน 500คือกันทอกัน 18 500 สองตัวนอนอยู่นี่เนาะ
18,500 ครับตัวนี้ 18,500
อ๋อนี่เนาะตัวนึงเนาะ แม่นบ่
ครับตัวนี้ตัวหนึ่ง
อ๋อตัวนี้ตัวนึงตัวนั้นตัวนึง โอ้นี่ตัวลายละสูสีกันพี่น้อง18 500แต่ว่าต่อรองได้โอ้ตัวนี้ตัวงามเนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็ตัวงาม18 500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นมาจาก
จากตะการครับ
ตาการเนาะขออนุญาตเบอร์โทรโอ้บันสะพือนี่เนาะ
ครับ
สะดวกให้เบอร์โทรมาเนาะครับขออนุญาต
ครับ 061ครับ
061
672
672
9642ครับ
9642เพิ่นมาจากสะพือตะการพืชผลบุราชธานีได้พี่น้องตัวละ18 500ปู้ราคานี่พอต่อรองของเพิ่นได้พี่น้องโดยเฉพาะตัวนี้เนาะโอ้หนังดีต้นโตดีตัวนี้จัง24เนาะเพิ่นเปิดไว้24พี่น้องพิเศษขึ้นมามันอายุเนาะอายุใดตัวนี้เขาใดอายุใดพี่น้อง24คือเพิ่นเบิ่งอายุนำเด้การซื้องัวเนาะเอาไปเข้าคอกขุนเบิ่งอายุนำอันนี้เขายังบ่ทันยาวแต่ว่าโตดีเด้พี่น้อง18 500ตัวนี้เหมาะเลยเอาไปเลี้ยงต่อยอดได้นี่ตัวนึงก็ยังอายุบ่หลายปานใดเพิ่นก็เลยเปิดไว้18เนาะ18 500นั่นตัวนึง18 500 18 500เอาขอบคุณหลายๆมันครับผม ขออนุญาตถ่ายทำสะดวกบ่เนาะครับผมเปิดจังไดครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้30,000
30,000ท้องแล้ว
ท้องแล้ว
ใส่พอได้ไหวก่อนนี่เพิ่นมีใบมีหลอดเด้พี่น้องนี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งใบเบิ่งหลอดเพิ่นพี่น้อง
ประกัน
โอ้เจ้าจงอางไฟพี่น้องประกันทองพร้อม35เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
ขาย
35นี่เพิ่นมีใบมีหลอดมีเอกสารครบทองแล้วพี่น้อง กำหนดคลอดเพิ่นก็ประมาณ ปีหน้าสิงหาพี่น้องอ้าวบ่แม่น68 68พอ68พี่น้อง3หยังก่อ
30,000ซื่อๆ
30,000ซื่อๆได้ตัวนี้พี่น้องทองแล้วตัวนี้บ่ทันทองเด้เนาะ
ตัวนี้บ้านทอง
เปิดจังไดตัวนี้ตัวใหญ่นี่
ไป40,000
40,000ตัวบ่ทันทองนี่40,000แต่ว่าตัวใหญ่พี่น้องใหญ่ๆสูง155บวกความสูงเพิ่นพี่น้อง40,000ตัวนี้พี่น้องย้อนแสงแค่น้อยเด้อขอโทษขออภัยพี่น้องนี่40,000 30,000ทองแล้วตัว30,000อ่ะ เบิ่งคักๆพี่น้องเบิ่งคักๆพุ่นโอ้40,000ตัวบักใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะใหญ่ ตัว30,000นั่นทองแล้วพี่น้องตัว30,000นั่นทองแล้วใส่เจ้าโอจงอางไฟไว้พี่น้องตัวนี้ใหญ่งามงามต้นโตดี เอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
061
061
598
598
3025
3025เพิ่นมาจาก มหาชนะชัยพี่น้องงัว40,000งัว30,000ทองแล้วพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม สวัสดีครับ เปิดจักบาทสายเท่าเฮา
เปิดไป35
35เพิ่นท้องบ่ฮือ
บองว่าง
ว่างอยู่35สายหูกระทบพี่น้องสายเท่าสายโค้งสร้างสายเลือดสูงพี่น้องอุ้ยใหญ่ครับท้ายสูงนี่65ได้พี่น้อง165ได้อุ้ยใหญ่ยาวสายเท่าพี่น้อง อุ้ยพี่น้อง ใหญ่ยาวงามแยกลูกมาพี่น้องแยกลูกมา ราคากับพ่อต่อรองพี่น้องสายเท่าสายต่อยอดเพิ่นเปิดไว้กับราคาพ่อต่อรองของเพิ่นพี่น้อง เพิ่นมาจากโพนทรายร้อยเอ็ดเท่าเบิ่งถ่ายก่อนพี่น้องบุ้ยสูงขนาดได้พี่น้องพูดอ่ะ
ไอ้ดูมันไปให้มันนี่ขึ้นแล้ว
โอ้กำลังเป็นสัตว์กำลังเป็นสัตว์เอาไปใส่พอดังๆสายนี่เอาไปใส่พอแดงแดงจึงคืงได้ลูกออกมาพี่น้อง ลูกนี่แดงจึงคืงเลยราคาพอต่อรอง30
35
35เด้อพี่น้องเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
0833
0833
645
645
091
091
จากคนสร้างขึ้นละ
ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใดจากโพนทรายร้อยเอ็ดขอบคุณหลายๆหมานครับผม ขออนุญาตทายถ้ำนะครับผมแม่นี่เปิดจักบาทครับผม
ครับ เปิด40,000ครับ
40,000เนาะเพิ่นท้องบ่ฮึ
ครับ เลือดร้อยครับ
เลือดลอยอุ้ยท้อง 4 เดือนแล้วพี่น้อง40,000 ปาดราคางวบสายพัฒนาสายเลือดลอยพี่น้อง
ท้อง 4 เดือนครับ ครับ เลือดร้อยครับ ครับ
ท้ายสูง160ได้160 บวชพี่น้องพูดอ่ะ
ได้ 160แล้วครับ
พูดอ่ะแข้งขาต้นโต40,000ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้ท้องแล้วพี่น้อง
ให้ 9,000
บ่ธรรมดาเลยเพิ่นพูดเอา
59,000
โอ้ยพี่น้อง ใหญ่ยาวงามแม่น้อยเท่าไหร่
แม่น้อย27ครับ
27แม่น้อยก็บ่ธรรมดาเดิพี่น้องแม่น้อยก็บ่ธรรมดาใหญ่คือกันงามคือกันพี่น้องแต่วันนี้แม่สาวอยู่
ครับแม่น แม่สาวครับ
แม่สาวอยู่พี่น้องท้ายสูง
ว่าท่านได้แขว
155ได้อุ้ยพี่น้อง27 40,000 40,000นี่ประกันทอง
ครับ
แม่สายพันธุ์เลือดลอยพี่น้องป๊าด
ครับเลือดร้อย
เดี๋ยวสิไปเบิ่งท้ายให้เพิ่นมาจากไสพอ
เสครับ
เสรภูมิอุ้ยงัวงามเสรภูมิเพิ่นพี่น้องขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
096ครับ
096
930
930
9661
9661พี่น้องอุ้ยน่าสนใจทั้งสองตัวพี่น้อง
ครับ
ต่อใส่กันแห่งสิถึงเนาะเอาไปเขาข้อเขาฟาร์มนี่สุดยอดเลย
แม่น เรียบร้อยเบิดแล้วนั่นกัน
อ่ะโอ้นั่นก็แม่นบ่
แม่นครับหัวโหลนเพื่อนุ
อ้ยเท่าไหร่ตัวใหญ่นั่นตัวใหญ่
กับลูกมันนะครับ
โอ้แม่ลูก
55,000
55โอ
คุณลูกมันหยุด
้โอ้ลูกอยู่ทางพุ่น อ่ะเดี๋ยวสิไปทายถ้ำให้
ครับครับ
55เนาะโคมนั่นเนาะ
ครับครับ
โอเคโอ้ยเอาขอบคุณหลายๆเดี๋ยวสิไปทายถ้ำให้เพิ่น55เด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรเพิ่นให้มาแล้วพี่น้องเบอร์โทรเพิ่นให้มาแล้วแม่ลูก
ครับ
แม่หัวโหลนลูกใหญ่ 50,000 5เพิ่นว่าพี่น้องโอ้ย พี่น่ะลูกสาวเพิ่นใหญ่ใหญ่แม่โลนแม่ก็เลือดสายเลือดสูงแหละพี่น้อง เฮ้ยมาแล้วบ่ห้อยเดชามาแล้วบ่
ยังครับ
กำลังมาเบิ่งงัวงามเพิ่น
มาเบิ่งงัวงามเพิ่นนี่
อุ้ยงามเนาะ เพิ่นฮ้องใส่กัน55
เพิ่นว่า20,055
ตัวนี้บ่
แม่น
โอ้เฉพาะตัวนี้โอ้255เฉพาะเพิ่นแยกลูกถ้าบ่แยกนี่55เพิ่นว่า เพิ่นมาจากเสลภูมิอุ้ยงัวใหญ่งัวงามเพิ่นพี่น้อง สุดยอดสายเลือดสายพัฒนาสายเลือดสูงแล้วงัวทุกโตของเพิ่นพี่น้องเพิ่นได้มาผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้องอ่ะนี่สำหรับเอางัวไปเลี้ยงห้อยเดชากำลังหมักน้ำอยู่ <laughs> มันมาเด้อห้อยเดชากำลังต่อรองเอาเนาะอ้าว เบอร์โทร ที่เพิ่นให้มึงหันนี่เด้อพี่น้องโคมนั่นโคมนี่เพิ่นให้เบอร์โทรไว้แล้วจากเสลภูมิ พ่อพ่องได้สองสาวมา
ได้สองสาวครับ
สองสาวสมงามแต่สองสาวหน่อยสายเลี้ยงโดยตรงพี่น้อง
ครับ
เปิดรายละจังไดพ่อพ่อง
ได้ละ5,000
รายละ 15,000 พี่น้อง 15,000 รายละเด้พี่น้องถ้าร่วมกันกับ3เนาะ
ครับ
3ต่อรองได้ถ้าเอาไปเป็นโคมนี่ต่อรองได้หลายเพิ่นว่าต่อรองได้หลายเอาไปเป็นคู่กันเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มทั้ง2ตัวซะเพิ่นว่าแม่สาวหน่อยนี่พี่น้องประกันตำหนิเบิดทุกอย่างสายพัฒนาพอพันธุ์สายเลือดสูงแหละพี่น้องแต่ว่าเอาไปเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเขาคอกเขาฟาร์ม2ตัวเบิ่งตัวเดียวก็แล้วเลยมันคือกันทั้งหน้าทั้งตาทั้งตนโตพอผองเพิ่นได้มาอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
080
080
720
630
730
730
9367
9367พี่น้อง2ตัวตัวละ15แต่ว่าร่วมกันแล้วเป็น3ผู้ใดสนใจต่อรองเป็นโคมก็ได้พี่น้องตัวนี้งามดิต้นโตดีเนาะมาเบิ่งคักๆแล้วต้นโตดีพี่น้อง
ตัวนี้จะอ้วน
โอ้เนาะเบิ่งพี่น้องโอ้ สุดยอดสุดยอดทั้ง2ตัวเลยพี่น้องผู้ใดสนใจเอาไปเขาคอกเขาฟาร์ม 30,000 เพิ่นเปิดไว้2ตัวเด้ต่อรองเอาบาทนี่พี่น้องต่อรองเอาไปเลี้ยงนี่ละงัวสำหรับเอาไปเลี้ยงโดยตรงของเพิ่นเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม สวัสดีครับยังอยู่บ่ลูก นี่บอกยังโคมนี่บ่โอ้ยังโคมนี่ โคมนี่งามงามพี่น้องนี่ถ่ายไว้ตาเศร้าแต่ว่าบ่เห็นเจ้าของเพิ่น <laughs> ว่าตาสิมาเห็นเจ้าของเพิ่นโอ้ยงามคักแม่เพิ่นว่าอ่างดีดีพี่น้องอ่างดีแต่ว่าลูกสาวนี่แม่ก็ผสมแล้วโอ้
2 เดือน
โอ้พี่น้อง2 เดือนเอาไปรุ่นเอาซื้อ2ได้สาซื้อ2แถม1พี่น้องแต่ว่าลูกสาวนี่รับประกันความงามพี่น้อง ลูกสาวพ่อใดหูบ่ฮือ ฮุตตันเด้เจ้าฮุตตันพี่น้องอุ้ยงามกับลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวเจ้าฮุตตันมาพ่อมื้อเช้าบ่เห็นเจ้าของเพิ่นเพิ่นว่าแต่เห็นเจ้าของเพิ่นพี่น้องถ่ายไว้แล้วคลิปแรกนี่เจ้าฮุตตันลูกสาวงาม แม่ท้องแล้วพี่น้องบ่แต่ว่ากันท้องฮุตตัน2เปิดจังไดก็2ตัว
47,500
47,500พี่น้อง 47,500 แม่ก็ใส่พอเก่าเจ้าฮุตตันไว้นี่เจ้าฮุตตันพี่น้องอุ้ยจ่ายลูกสุดยอดเลยแม่นี่พี่น้องแม่แล้วแม่อีกก็มีได้พี่น้องเพิ่นว่าอ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรลูก
098ครับ
098
631
631
5213ครับ
5213พี่น้องเพิ่นมาจากนาค่ายโอ้นี่โคมหนึงอีกโคมนี่ผูเนาะเปิดจังไดโคมนี่
25ครับ
เศร้าหาพี่น้องแม่ลูกลูกผูพี่น้องเศร้าหาเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบอร์โทรเบอร์เก่าพี่น้องอ่ะเศร้าหาได้พี่น้องผู้ใดสนใจโคมนี่25 2ตัว แม่ สวัสดีครับอุ้ยหอยแอดได้แม่สาวหน่อยงามมาบาดมีตามงามสองตัว
มื้อนี้ของงามครับมื้อนี้
ของงามมีตามงามดิพี่น้องงามทั้งสองตัว
ลูกเทพทั้งสองครับตัวหนึ่ง 68ตัวหนึ่ง
โอ้ อ๋อตัวนี้68บ่นี่
แม่นครับ
ตัวใหญ่นี่ลูก K68 แม่สาวหน่อยใหญ่พี่น้องตัวนี้ KF68
กันตำนี้ 22อย่างแล้วครับ
ประกันเบิดทุกอย่าง แม่น้อยนั่นของ31ตัวนี้ของอายอ๋อตัวนี้ของน้องตัวนั้นของอาย KF68 กับ KF31 สองตัวใหญ่เปิดจังได
ตัวใหญ่นี่4,500ครับ
14,500ตัวน้อย
ตัวน้อย13,500
13,500 พี่น้อง
สีจัดจ้านทั้งสองครับ
ถ้าทั้งสองนี่ก็แห้งถือเนาะ
ครับ
ต่อใส่กันเอาไปเลี้ยงเป็นเอื้อยเป็นน้องกันพี่น้องตัวนั้นน้อยแต่ว่างามเนาะของ
ต่อได้อยู่ดอกครับจังหน่อย
KF31 13,500 14,500 สองตัวเบิ่งไทยมันของหอยแอดได้มาประกันเบิดทุกตำหนิเพิ่นว่างามงามทั้งสองพี่น้องต้นโตดีทั้งสองเอ้ยพี่น้อง อ่ะย่อนแสงจังหน่อยท่านี่พี่น้องขอโทษขออภัย13,500 14,500หอยแอดได้มางามคักขออนุญาตเบอร์โทร
081
081
073
073
1480ครับ
1480
อ้อยแอดคนเดิม
หอยแอดคนเดิมจากบ้านคำเมก ทุ่งแต่ยโสธรเฮาได้มาสองตัวขอบคุณหลายๆมันครับผม
ครับ
พี่น้อง
น้อยก็มีเนาะ
เปิดคลิปสายขุนรอๆพี่น้องสายขุนสายเหนือคุณ สายอนาคตพอพันธุ์ก็ได้ได้ลูกพอดังนะหน้าหนาหย่นๆ80เท่าใดก่อน
87ร้อย
8,700เพิ่นว่าพี่น้อง8,700น้อยๆงามๆพี่น้องเขาแต่งให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้เรียบร้อยแล้วรอครับพี่น้องน้อยๆ ประมาณ5 เดือนเนาะ5 เดือนนี่แหละประมาณ5 เดือน 8,700เพิ่นเปิดไว้น้อยเด้อพี่น้องบ่ใหญ่งามๆลูกพอดังอยู่ตัวโซ่โค้งขึ้นมาเท่าใดนี่ตัวใหญ่ขึ้นมาเท่าใด20,000เนาะ20,000พี่น้องตัวใหญ่เพิ่นเปิดไว้ซื้อได้พี่น้องต่อรองได้ทุกโต เนาะเพิ่นมาจากไสพอ พนมไพรพนมไพรร้อยเอ็ดขออนุญาตเบอร์โทร สะดวกบ่เบอร์โทรครับผม ผม
08
0 089
845
845
7749
7749พี่น้องผู้น้อยเอาไปต่อยอดได้87เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง สายพอพันได้เลยเด้ออนาคตพอพันพอรอๆอยู่บักละตัวนั้น20,000เพิ่นเปิดไว้ซื้อๆเพิ่นว่าต่อรองเอาขอบคุณหลายๆครับผมมัน
7,000เลย
<laughs> เปิดจังไดครับตั้งตันนี่
โอ้เปิด 29,000
สองเก่าตันเวตนายพี่น้องงัวจังไดมาตันเด้พี่น้องโอ
ว่ามันโดยตรงเลยนี่
้ย บามันโดยตรงเบิ่งตนโตเหลี่ยมโตหางจับสูงเหลี่ยมโตเบิ่งน้ำไตกระชับดีดีพี่น้องแข้งขาดีเบิดสองเก่าเพิ่นเปิดไว้แม่สาวพร้อมผสมพี่น้องสุดยอดเลยต้นโตดีดีท้ายสูง135หางจับสูงเหลี่ยมโตสุดยอดพี่น้องสองเก่าเนี่ย <laughs> คือยันดี <laughs> ได้มาตัวเดียวป่ะครับ อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
088
088
909
909
30
3086พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองอันนี้รับประกันความงามอีหลีพี่น้องเลี่ยมโตสุดยอดสายเลือดสูงของเพิ่นอีหลีสายพัฒนาโดยตรงพี่น้องผู้ใดอยากเอาเขาคอกเขาฟาร์มลูกสาว KF31 พี่น้องอุ้ยกระหยอนกระหยอนงาม29เพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาพี่น้องเอ้าขอบคุณหลายๆหมานครับผม ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผมอนาคตพ่อพันธุ์สีมังกินูนเปิดจังไดครับ
เปิด18,000ครับ
18เพิ่นเปิดไว้อุ้ยตาหนอกเพิ่นสีเพิ่นพี่น้องถ่ายบ่ทันเต็มปานใดพี่น้องแต่ว่าหางจับสูงพี่น้องเหลี่ยมโตดีดีพี่น้องอนาคตพ่อพันธุ์18เพิ่นเปิดไว้สีนี่เป็นไฮแล้วพี่น้องสีนี่สุดยอดเลยสีปื้ยแดงคักแดงแน่ดาวเด่นในสนามเลย ผู้ใดเบิ่งผู้ใดมากก็เบิ่งพี่น้องอนาคตพ่อพันธุ์18เนาะ
ครับ
เพิ่นมาจากไสครับ
อำนาจครับ
อำนาจเจริญขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
095
095
692
692
7423
7423ลืมถามสายใดก่อน ลูกเพิ่น
ไหวบักนี้ยังละ
<laughs> แต่ว่าพอดังได้งามๆพี่น้องอนาคตพ่อพันธุ์18เพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้แดงจึงครึ่งพี่น้อง ใหญ่พี่น้อง3 3หยังก่อน
37
37พี่น้องผ้าทองประกันทองแม่พันธุ์สายพัฒนาน้ำไตดีดีพี่น้อง สุดยอดแม่บักใหญ่พอใส่พอได้ไหวคือ
ที่เข้า6 เดือนแล้วครับ
ใส่พอได้ไหวคือ ใส่พอได้ไหว
พอพริกแดง
เจ้าพริกแดงเนาะ
ครับ
อุ้ยพี่น้องเบิ่งงัวใหญ่สายพัฒนา37แต่ก่อนนี่เป็นแสนเนาะใหญ่ปานนี้เนาะ สุดยอดเพิ่นมาจากไสพอ
จากอาจสามารถครับ
อาจสามารถ101ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ครับ 08
08
21
21
5052
5052พี่น้อง
94
94ผู้ใดสนใจโทรมาแม่ใหญ่เด้พี่น้องบ่ธรรมดา6 เดือนประกันทอง
ครับ
เอาไปกินน้องได้เลย อู้37เนาะต่อรองได้นิดนึงเนาะพอเนาะ
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณหลายๆมันครับผม
ได้
ครับสำหรับคลิปที่ได้รับชมจบไปก็เป็นการประมวล เอาเฉพาะงัวเด็ดๆมาฝากพี่ตอนน้องในการซื้อขายกันประจำสัปดาห์นี้เนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่เย็นวันจันทร์แล้วก็ถึงเช้าวันอังคารที่16ตุลาคม2567เนาะพี่น้องเนาะที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางได้รับชมแล้วผู้ใดสนใจโคมใดคู่ใดก็โทรไปติดต่อต่อรองกับนายฮ้อยเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะเอางัวราคากำลังจะแล่นฟ้าวซื้อฟ้าวหากันมาเข้าคอกเข้าฟาร์มกันเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับบ้านสมหวังงัวงามเฮาก็ได้เอา ถ่ายทำให้พ่อพี่น้องได้รับชมกันเป็นสื่อกลางให้พ่อพี่น้องได้รับชมเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากอีกครั้งหนึงซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสว่างงัวงามมันเด้อพี่น้องเนาะเฮากำลังสิก้าวเข้าสู่ 30,000 ซับ 30,000 ยอดผู้ติดตามที่ผ่านมาก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ